สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศ มันจะเป็น งามอยู่ โคตรเจียวไปกินหวาน โอ้ย ปาด
ยอดเลยว่าข้างในไหม ติดไฟแบบ
มีขึ้นฮอดปีหนึ่งเอาอันนิมนต์ปูลงมาตั้งฮอดปีหนึ่งจังนอน
สวย เฮ็ดใหม่บ่แม่ปา
เก่าเฮ็ดใหม่
ปาด
ไปนะไป
ปาดปาด
เฮ็ดขึ้นไม่
ปูนอนสบายเลยบาดนี่ ปาดเนี่ยนี่ได้แม่
บัวลำเพลิน
ปาด ไฮโซมากเลย
เราเป็นแท่งตั้งนี่
ปาด
ควรลำเพื่อนแม่สุภาพ สาวหน่อยเป็น
ปาด
ที่เลยพี่น้อง
เปิดดัก
สติกเกอร์รูปแม่ภาพจะอยู่ตรงนี้แล้วแกก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ย
เปิดดัก ไม่เปิด ถ้าสติกเกอร์มาติดจะสวยมากเลยดิ
โอเคเดี๋ยวข้างล่าง
ปาดเฮงเฮงรวยรวย
จะเอารูปแม่สุภาพบัว
แล้วบาดนี้เอาทั้งน้ำแข็ง
ถือปลาแดกแน่ถือปลาแดก
ไปเดี๋ยว
แต่ปากแดงดิ
เอาว่ามันเสียบปากแดงไหม
เขาสิให้โฆษณาอยู่
บัวลำเพลิน
เขาสิให้โฆษณา
พูดพูดพูด
เขาสิให้ค่าโฆษณาอยู่
ใช่ค่าโฆษณา
เทอมละแสน
ไม่ไม่เขาให้200 บาทหมดฤดูกาลหนึ่ง
อันไหนค่าโฆษณา
รถใหม่
คือเออ
ถือยังสิติ
ปลาร้าแซ่บปากแดง
ปลาร้าแซ่บปากแดง
ติดรถเลย
นี่สติกเกอร์ตรงนี้
แมน
วางสั่นติ
กล้องอยู่ใส
ว่างอยู่ใส่ละ
เห็นไหมล่ะพี่ดูดิ เห็นไหมเขา
โอ้อันนี้ติ
เออ
เอาแต่เดี๋ยวนี้ได้ติ
ให้200ไหม
ยังสิติเอาให้คอยยืน
ปลาร้าแซ่บปากแดง
ให้คอยยืนมองไหนนี่ให้คอยยืนมองไหนสมมติว่านี่
ว่าหัน
นี่แหละยืนเข้านี่เลย
นี่เออเลย
เอาว่ารูปเสี่ยวว่ารูปถือขวดเอาใส่รถตู้เนี่ยติดรถตู้เอาบ่แบบนี้เอาบ่
ต้องแต่งตัวสวยๆ
ได้ค่าโฆษณาคอยสิเอาอยู่
เจ๊
แล้ว
เจ๊กล้าทุ่มไหมกล้าทุ่มไหม200คิวงานนะนี่200กว่าคิวงานนะทุ่มไหมเท่าไหร่ว่ามาเลย
คุณย่าจะเอางานละเท่าไหร่
เอาก็แล้วแต่สิสมนาคุณ
เออถ้างานละ500จะสิเนาะ
โอ้ยอยาว่าทอ
เอางานละ500นี่ได้ไหม
เอางานละ500
ติดรถเลย
การแล้วว่าเสี่ยว150นึงนี่
งานละ500เทอมหนึงเป็นแสน
งานละ 500ติ
เทอมหนึงเป็นแสนหมดเลย
แม่
240คิวงานนี่
ก็คือเด้
150,000 200เออคือ
550 59 บาทจ้ะ
อ่า
559 59 บาท
เออ
แม่เนาะ
เออ
พอ
ก็สิถือให้ยังสิล่ะ
พอจบคิวงานแล้วก็จดไปเลยกี่งานแล้วก็ส่งบินเลย
โอเค
เออ เดี๋ยวว่าไหน
ตามนั้นตามนั้น
ตามนั่น
ตามนั่นตามนั่น
เช็คเดี๋ยว
เช็คใช่ไหม
ระวังเช็คเด้งเลย
เจ๊ลำพันธ์บอกอ๋อเดี๋ยวมาติดธุระบินไปก่อน
ใจบ้านี่
เข้ามาเข้ามานี่ งานละ599เอ้ย559
559 บาท
559
งานละค่าถือขวดปลาแดกเฮ็ด
ติดรถติดรถ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
ติดรถให้พร้อม
คือตัวนี้โอเคไป
เขาบอกว่าให้แม่เป็นรูป เอารูปมาติดตรงนี้สติกเกอร์ว่าถือปลาแดกปากแด
เออคิดเป็นงานเลยงานละ559
เออ
โอ้ยเจ้าของ
ทุ่มไม่ค่อยบ่นี่
ปลาก้อนปลาโอเค
เจ้าค่ะเจ้าของน่ะโอเคแล้วพี่ลำพันธ์โอเคแล้ว
เหรียญปลาอำนาจมา
โอเค
หลงเหลงโอเคแล้วหลงเหลง
ไหน
เจ้าโอเคบ่
ผมมีหน้าที่ยกของอย่างเดียวแม่
โอ้
ให้เขาตอบมาได้ให้เขาตอบมาได้
โอเคเหรอโอเคเอาโอเคแล้วตกลงกันแล้ว559
บึ้ม559 บาท
ต่อคืน
ต่อคืน
ค่าสติกเกอร์ติดรถ
ค่าสติกเกอร์
แล้วก็ขายปลาแดกให้พร้อม
ค่าเป็นพรีเซนเตอร์ขายปลาแดกให้พร้อมแซ่บปากแดง เอาตามนั้นเอาตามนี้
เอา ตกลงเลยเด้ตกลง
ผู้ใดสิไปสร้างให้คอย
จับมือในคุณย่า
ใครสิไปสร้างให้คอยบัด
อุ้ยเดี๋ยวมาหาอย่างเขาจัดการให้ เดี๋ยวให้เบนซ์ออกแบบรูปให้ติดรถสวยๆเลย
แต่ว่ารถตู้เนี่ยโอเคไหมเนี่ย
โอเคสวยมาก สวยมาก เหมือนนั่งอยู่บนสวรรค์เลย
ว้าว
สวยมาก มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
รถเก่ามา modify ใหม่
ป๊าด
รถเก่ามา modify ใหม่นะจ๊ะ
นะอุ้ยสวยดิสวย
แต่ก็บอกที่พี่ขึ้นน้ำรถที่จอด
โอ้ยแล้วเบิ่งแต่โทรทัศน์เบิ่งแต่โทรศัพท์
เฮ็ดหลายแนวหลายแต่นี่แอร์เขาจะมาท่านได้ติดบัดนี้คันสิติดแอร์มองนี่บัดเขาเฮ็ดสวยงามแล้วเขาเฮ็ดสวยงามแล้วมันใส่บ่ได้
เอาแอร์ตั้งดีกว่าง่ายดี
แอร์ตั้งเลยเนาะ
ไม่ได้แอร์ตั้งเพราะว่ามันยากนะผม
บอก
มาก
กระติดใส่กับบยาก
เออ
ติดใส่เลยเอาแอร์เล็ก
มาเดียวเพิ่นมาเบิ่งหมู่บ้านนี่แม่ทำไมไม่ใส่แอร์แอร์จังไดข่อยเฮ็ด modify งามเหรอข่อยสิไปติดหม่องใดของเรามันติดหม่องนี้มันบ่
แมน
บัดนี้ข่อยก็เลยอยากได้บ่ได้บัดนี้ข่อยอยากได้บ่หม่องนี้มันสิดีบ่
ฮะ
ข่อยอยากได้บ่มานอนหม่องนี้มันสิดีบ่
ดี
ขันใส่หรือว่าสิเอาที่นอนมาปูเลย
ถ้าอยากให้
เพราะว่าข่อยเป็นหม่องขายของนะ
ถ้าอยากให้ดีก็คือ เอาเบาะ
เอาเบาะ
แบบพับดีกว่า
เอาบ่แบบพับ
ใช่
มันจะไม่เคืองบ่
ไม่เคืองแบบพับเรานอนเสร็จแล้วก็
มาเดียวว่าอย่างนี้
เออ
มาเดียวว่า ให้บอสจอดให้เลยแอร์กับอันม่องนอน
เออเนาะ
บาทนะ
ไม่กี่บาทเลย
เอา
เออ
ชิว
ชิวๆชิว
นี่ก็เลย559 บาท
ๆเนี่ย
ถือกับว่า
วันละนะวันละกี่งานจดเลย ใช่ จดไปเลย
ผู้เจ้าเป็นหลักฐาน
นี่ไงหลักฐานนี่100 กว่าช่อง
ยูทูบเบอร์หลายหลายช่องเนี่ย
แต่ว่าต้องเออ
ยืนยัน
ดีใจนะคุณย่าดีใจกับคุณย่า
พี่น้องค่ะ
ครับผม
เอาไว้ซ้ำนี่กันเพราะว่าหลวงพ่อมาแล้ว
ไม่
ปิดเครื่องมาปิดเครื่อง
บ่แม่น
ปิดไฟไว้
บ่แม่นสิมาหาเก่าบ่งวนนี่
แน่ลูกตัวดับเครื่องแล้วก็ปิดอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยโซใหม่
ใช่
ค่อยโซใหม่สวยไหมคะสวยมาก
ห้ามถ่ายใช่ไหม
ต่อไปต้องเป็นเปลี่ยนชื่อใหม่คุณย่า559
คุณย่า559
เออ สุ่มดีดีเลย สุ่มดีดีเลยคุณย่ากระได
ฮะ ไม่ได้เป็นอันเก่า
ไปไปของพระไปไป
ไปไปเชิญเราไปไหว้พระด้วยกัน ถวายเพลงก่อนด้วยกัน อันนี้ไม่ได้เนี่ยพัดลมเลย
ไปไปไปคุณย่าไป
พัดลมไร้สายก็มี
แม่ยากระลูกสะใภ้นางกดกันต่อยๆนี่ นายพิรพัฒน์ใส่ใส่ จะใส่หยัง
ฮะ
จะใส่หยัง
ใส่ที่หยังหมดเลย
ใช่ผัวใช่ผัว
เอออีหลีสมบัติเป็นตลกอีหลีผากตับตับตับปอดมึงเลย
ตัดผมไง คือเป็นตับเป็นยากลานยาก
เออเอา
ขอคลิปเดียว
เออคอยสิถามเจ้าเด้อ คอยสิถามเจ้าเอาพิรพันธ์หน้าเจ้าใส่หยังคือขาวแท้
ใส่หยังบ่ติ
เออ
ใส่เงินผัว
แม่นบอก
ใช่ผัว
โอ้
คือว่าวางสัตว์ว่าแม่นอีหลีตินี่
เอาก็แม่นแล้วเนาะ
ใส่ผัวอีหลีนะ
หมอเก่าด้วยเนี่ย
แม่นบ่
หมอดู
เอาผัวกับผัวสนุก
ดูอยู่นี่
โอ้เห็นฉากเขาหมดแล้ว
เห็นไป
บ่เห็น น้องครับพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กำลังใจนะเพื่อนเที่ยวนะครับผม